อ้าปากเลยจ้า โอ้ท่วมมาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่มุมกินข้าวนะคะ วันนี้จะมาชวนชิม คือขอกันมาตั้งนานมากพี่กินปลาให้ดูหน่อย ลาบให้ดูหน่อย อันนี้ก็คือแซลมอนลาบนะคะทุกคน ลาบแซลมอนนั่นเอง บีใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนิดนึงนะคะ นี่เนาะ คือน่ากินมากดูจ้ะ ถ้าจะให้ดีต้องมีพริกทอดนะทุกคน โอเค แล้วก็เดี๋ยวบีจะมีผักนะคะ มีผักต้นหอมแล้วก็ขิงเยอะเลย แล้วก็ อันนี้ก็คือ อะไรล่ะ ถั่วหวานนะคะ ถั่วหวาน แล้วก็จะมี คือผักเยอะมากวันนี้นะคะ แล้วก็ไอตัวนี้ก็คือ บีไม่รู้ชื่อภาษาไทยมันนะทุกคน อันนี้คือปูเรียว ปูเรียวที่มันเป็นต้นแบบเขียวๆใหญ่ๆอะทุกคน นั่นแหละ แล้วก็จะมี ผักนะคะ คือผักต่างๆเยอะมาก แล้วก็สลัดลงมือกินกันเลยค่ะ หิวข้าวมาก <laughs> มานะคะทุกคน หิวข้าวจริงๆ บีเพิ่งเลิกงานมาเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด คือทำอย่างไวมาก ครั้งนี้ทำเองนะคะ ลาบ เพราะว่าไม่ได้มีผงลาบเนาะ ก็เลยต้องทำเอง เวลาเราทำอะไรเร็วๆเงี้ย คือแบบมันจะอร่อย ถ้าเราตั้งใจทำอ่ะ มันจะไม่ค่อยอร่อย บีก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จะบอกว่า แซลมอน <coughs> ที่ออกมาทำนะคะ ไอตัวเนี้ยที่ออกมาทำเนี่ย ก็คือเอาออกมาจากช่องแข็งเลยทุกคน พี่ติ๊กก็กำลังกินอยู่ข้างในนะคะสำหรับคนที่อยากจะรู้พี่ติ๊กกินหรือเปล่า นี่นะคะ คืออันเนี้ยมันยังมีความเป็นน้ำแข็งอยู่นิดนึงอ่ะ มันเย็นเฉียบเลยทุกคน อร่อยมาก มันก็เลยทำให้แบบว่ามันเหมือนแบบสดมากๆเนาะ มาค่ะ ไม่ไหวแล้ว พอ ตอนนี้ประมาณ4โมงกว่าๆนะคะ 4โมงกว่าๆเพิ่งเลิกงาน อร่อย ถั่วหวาน ไอตัวเนี้ยลวกแล้วก็กินกับพวกน้ำพริกอะไรอย่างงี้ก็อร่อยนะคะ แต่ถ้ากินกับลาบอย่างเงี้ย มันไม่ต้องลวกมันก็หวานค่ะ หวานแล้วก็จะออกมีแบบว่ากลิ่นฉุนนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็คือกินอร่อยอ่ะ ถ้าไม่พริกทอดอ่ะจะอร่อยมาก อร่อย ถั่วหวาน อืม หวาน ลูกขิงอร่อยมาก ไอแบบลาบแบบนี้ กินกับผักเยอะๆอร่อยทุกคนแต่กินกับข้าวไม่อร่อย ไม่ไหวจริงๆ คล้ายๆกระยำแหนมมาทุกคนกินกับข้าวไม่อร่อย ต้องกินกับผักเยอะๆ ขออันนี้ดีกว่า เอาเริ่มเผ็ดจ้า เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามันมีเม็ดเปล่า นิดเดียวอะ หวาน หวานมาก ไปตึกชิมแล้วบอกหวานมากเลยบีบอกเออใช่มันชื่อถั่วหวาน มันก็เลยหวานเหมือนพริกหวานไงทุกคน แต่พริกก็ไม่หวานเท่า เมนูนี้เป็นเมนูลดน้ำหนักนะจ๊ะ ก่อนที่จะขึ้นมาบ้านเนาะบีไปแวะไปช็อปมาไปซื้อผักเนี่ยค่ะ ความเชื่อไหมว่า คือช่วงเนี้ย เห็นมันแดดก็จริงแต่ว่าวันนี้หนาวนะคะ ตอนนี้ประมาณ10องศาทุกคนบีไปช็อปมาเมื่อกี้ เด็กวัยรุ่นน่ะใส่กางเกงขาสั้นแล้วอ่ะ คือรีบมากเขาก็กลัวว่า เก็บแดดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ตลกมากเลย ใส่ขาสั้นแล้วอ่ะโอ้โหหนาว10องศาอะค่ะ คือคนฟินด้วยกันเองก็มองไงทุกคนคือแบบโอ้ยหนูเอ้ยทำไมใส่สั้นใส่สั้นจังเหรอลูกเด็กผู้ชายนะคะไม่ใช่เด็กผู้หญิงเนาะ เด็กผู้ชาย อู้ นี่จ้ะ ล้นๆเลย ไก่นี่อร่อย กินกับขิงอร่อยมาก เม็ด <coughs> ก็พริกบีนะคะที่เพาะเนาะก็ ยังไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ <laughs> เพราะไม่มีแดดนะคะทุกคน สงสารพริกเหมือนกัน เริ่มเผ็ด ทุกคน นะ อุ้ยล้นๆเลยจ้ะ อ้าปากเลยจ้า โอ้ท่วมมาก แดดเริ่มออก อร่อย เมนูนี้นะคะกินทีไรก็ไม่ผิดหวังอร่อยทุกที อย่าลืมนะคะตอนที่เราลาบอ่ะ เราต้องแบบว่าเหยาะ น้ำปลาร้าไปนิดนึงค่ะทุกคนมันจะแบบว่าคืออร่อยขึ้นมาดีเราขาดปลาร้าไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวปีนี้บีก็จะต้มนะทุกคน หวานมาก <coughs> บีชอบ <coughs> Joko lähdet?
Minä nyt lähden palloilemaan.
Tuleeko moikkaamaan? <laughs>
Minä moikkailen.
พี่ติ๊กจะไปบ้านพักร้อนไม่ใช่ทุกคนไปซื้อทรายมาแล้วก็เดี๋ยวไปจ่ายตังค่าทรายโอเค
Ei.
เฮ้ปะ
Moi.
เฮ้ปะ
Eipä siellä varmaan tee mitään, kunhan palloilee.
อืม
Kysyn sieltä kaverilta, että saanko mä viedä sinne rahaa.
เดี๋ยว เดี๋ยว
<clears throat> Jos ei, niin sitten joskus toista.
เดี๋ยว
Käyn hakemassa vähän multaa.
เดี๋ยว
Voisin tietysti viedä sen parin kärrykin
อืม
pois.
ได้ปะ ดิกบอกเดี๋ยวไปจ่ายตังค่าทรายค่าหิน <laughs> ให้เขาเอามาลงที่บ้านพักร้อนนะทุกคนยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยเพื่อนๆกันค่ะ ก็บอกหลังจากนั้นน่ะเดี๋ยวฉันก็ไปเดินในเมืองนะบอกโอเคโอเค อู้ ไอตัวเนี้ยนะทุกคน ตอนนี้มันเริ่มจะเหนียวแล้วแต่ว่าพอเราเอาไปลวกอ่ะคือมันจะหวานมากแล้วก็กินอร่อยมากเลยนะคะตัวนี้เนาะ ลวกกินกับน้ำพริกอ่ะ บิชอบอร่อยดี อร่อยดี ถ้าสังเกตตอนนี้บีอะเคี้ยวข้าวเฉพาะข้างซ้ายนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นข้างขวาในกล้องนะคะข้างซ้ายข้างขวาบีอะไปใส่ครอบฟันมาแล้วมันแอบสูงไปนิดนึงบีก็เลยพอเคี้ยวไปแล้วมันก็จะรู้สึกแบบสูงอะทุกคนต้องไปแบบว่ากรอลบสูงนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็กินเฉพาะข้างซ้าย ขนาดทำงานที่ทำฟันนะเนี่ย ยังบอกว่ายังไม่มีเวลาให้หมอแบบว่าลบสูงให้เลย ต้องรอคิวค่ะ ต้องรอคิว บางทีบีก็ลืมบางทีหมอเองก็ลืมอะไรเงี้ย บอกหมอแล้วบีก็ลืมเอง โอ้อร่อย ผักเกือบหมดอ่ะ ทุกคนมาคำสุดท้ายค่ะ บีจะห่อด้วยถั่วหวาน ถั่วหวานมันก็หวานหวาน หวานมากเลยอ่ะ นี่จ้ะ อร่อยจริงอร่อยจริง โอเคทุกคนตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวบีขอตัวลาก่อนนะคะในคลิปนี้เนาะก็วันนี้มายั่วๆนะคะ คือมีผักเยอะมากตามคำขอนะอยากจะให้มานั่งกิน ยำแซลมอนให้ดูเนาะเพราะว่าบีไม่ได้กินยำแซลมอนมานานมากเหมือนกันลาบแซลมอนเนี่ยไม่ใช่ยำแซลมอนลาบแซลมอนทุกคนคือไม่ได้กินมานานมากเลยเนาะก็เมื่อคืนนึกอยากเนาะก็เลยเอาแซลมอนออกมาละลายนะคะจากช่องแข็งเนาะอย่างที่บีบอกไป โอเคค่ะทุกคนถ้างั้นนะบีไปแล้วก็อย่าลืมนะคะบีมี Facebook Fanpage ด้วยนะสามารถไปติดตามได้นะคะเดี๋ยวบีขึ้นที่ท้ายคลิปให้นะคะแล้วก็สำหรับ YouTube นะคะใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะคะบีฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ